สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายดาจะพามาทำช่อดอกไม้ราคาถูก เพราะว่าดอกไม้คู่นี้ซื้อมาแค่หนึ่งยูโรเองค่ะ ได้ดอกไม้ครบแล้วบาดนี้เฮาก็มาเฮ็ดเต้าดอกไม้กันเฮาก็เอาอัน ขวดพลาสติก ขวดใส่น้ำธรรมดา แล้วก็ กันลอง อย่างนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน คิดมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกิน เมื่อรู้ว่าเงินไม่มาถึงเมีย พ่อแม่ผัวรับเต็มที่ รับเงินจากพี่ที่ซาอุดิอาระเบีย ส่งมาให้ใช้กันนัวเนีย ส่วนลูกเมียนั่งเยียน้ำตา ก่อนไปใช้เงินเป็นก้อน ที่นาดอนก็เป็นของภรรยา เอาไปจำนองค่าประกันนายหน้า พอได้เงินฟ้าก็ทำท่าลืมเมีย
ดอกไม้มันเหี่ยว เราก็ใช้ ไดร์เป่าผมไดร์หน่อยหนึ่งให้มันสดชื่นขึ้นมา
เสร็จแล้วค่ะ ดอกไม้หนึ่งยูโรที่ซื้อมา เมื่อตะกี้อยู่ในคุเหี่ยวๆนะคะ มันก็ไม่หรูหราอะไรนะคะ แต่ว่าสำหรับงานวันเกิดเด็กๆ หรืออะไรแบบว่าเราใช้แค่ครั้งเดียวก็ถือว่าประหยัดดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ